โห ตัวใหญ่มากเลยได้ยินยันเสียงกัดใบตองครับ ให้ท่านผู้ชมฟังเสียงใกล้ๆ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ วิดีโอนี้ FarmerBoy พามาอยู่ในสวนกล้วยครับผม มาตัดแต่งกล้วยปกติแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยว วิดีโอนี้มี พามาดู ศัตรูของกล้วยอีกชนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับดูใกล้ๆ กล้องก็ไม่ค่อยจะซูม อ่า นี่เขาคือตัวหนอนครับหนอนบุ้ง FarmerBoy ไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ก็แตะไม่ได้นะครับตัวนี้คันนะครับ มันสามารถที่จะ ทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้ครับดังนั้นอย่าไปแตะต้องตัวมันเป็นเด็ดขาดครับผม ที่สังเกตเห็นก็คือ นี่ครับขี้มันอยู่ตาม ขี้ของตัวหนอนครับอยู่ตาม ใบกล้วยแหละครับ ตะกี้ FarmerBoy ลืมถ่ายให้ตัดลงไปสองก้านละนี่ เหลืออีกก้านหนึ่ง ดูครับว่ามีกี่ตัว นู่นนะครับ เพียบเลย เห็นไหมครับใบกล้วยเริ่มจะ ได้รับความเสียหายแล้ว นี่ ที่ตัดลงตะกี้ได้รับความเสียหายมากสุดเป็นใบนี้ครับก้านนี้ เห็นไหมครับแหว่งๆไปเลยเดี๋ยวจะพลิกให้ดู ต้องขอโทษด้วยนะครับ FarmerBoy กลัวกลัวหนอนครับ ยิ่งเป็นพวกนี้ยิ่งโหอันตรายด้วยครับนี่ FarmerBoy ไม่แน่ใจนะครับว่าตัว เต็มวัยตัวที่เป็นผีเสื้อมันแล้วอ่ะเป็นยังไงน่าจะเป็นผีเสื้อกลางวันนะครับ นี่ตัวเป้งเลย แต่ไม่เข้าใกล้ครับกลัวคัน ก็ ถ้าใครรู้ว่ามัน ตัวเต็มวัยมันเป็นผีเสื้อแบบไหนก็ อ่า คอมเมนต์ไว้บอกหน่อยนะครับ <laughs> มีรูปยิ่งดีครับ FarmerBoy ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวแบบไหน นี่ เห็นไหมครับ ใบกล้วยหายแหว่งไปหมดเลย กินดุเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เพิ่งเจออยู่ต้นเดียวเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าต้นอื่นมีหรือเปล่า แต่ก็คงต้อง อ่าจำกัดวงมันไว้ก่อนละ ก็ วิธีการกำจัดของ FarmerBoy ก็คงต้องตัดก้านกล้วยนี้ทิ้งครับ ไม่แน่ใจว่ามันออกลูกออกหลานมาอีกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตัวผีเสื้อมันไปไข่ใส่ ต้นอื่นไว้หรือเปล่า แต่ต้นอื่นๆที่ FarmerBoy เดินดูมา ไม่มีนะครับ นี่ ตัดแต่งกิ่ง เอ้ย ตัดแต่งกล้วยจนจะจบแล้ว แล้วมาเจอนี่แหละครับ นี่ก้านนี้หนักเลย เดี๋ยวคงต้องจัดการมันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันระบาด โอ้ ไม่น่าจะทันแล้วครับ นี่ มาดูก้านนี้ โอ้โห โอ้โห อันนี้หนอนกินนะครับ ไม่ใช่ไอ้คนมาตัดเอาใบตองไว้ใช้งานนะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่บอกว่าหนอนกิน อือหือ เล่นซะ โอ้โห ไม่กล้าเข้าใกล้ครับกลัว FarmerBoy กลัวจริงๆนะครับ ยิ่งพวกคันอย่างนี้ด้วย โหย สยองครับ นี่ดู เยอะขนาดไหน อือหือ เล่นหายทั้งก้านเลยครับ โหดจัด อันนี้คือน่าจะ ตัวผีเสื้อน่าจะมาไข่ไว้ก้านนี้ครับ โตพร้อมกันหมดเลย นี่น่าจะจากแม่เดียวครับ ผีเสื้อตัวเดียวมาไข่ไว้ โอ้ย เดี๋ยว ขอตัว กำจัดก่อนครับ ใช้ว่ากำจัดเลยครับ ไม่งั้นน่ะไปต้นอื่นแน่ โอเคครับ ก็มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ส่วนมีข้อแนะนำดีๆก็คอมเมนต์ไว้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว FarmerBoy จะเข้าไปอ่านแล้วก็ขอบคุณ ล่วงหน้าไว้เลยครับ ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ สารเคมีหรืออะไรกำจัดนะครับ กลัวว่ามันไปทั้งสวนอ่ะ ข้างล่างนะอีก เป็นร้อยต้นเลยครับกล้วย โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม